อ๊อกกี้กับแก๊งแมลงสาบมื้อนี้ขอเสนอตอนกล่องช็อกโกแลตณหมู่บ้านไซตามะณบ้านอ๊อกกี้กำลังนอนเล่นสำบายใจอยู่ข้างนอกบ้าน ส่วนแก๊งแมลงสาบก็ดื่มขโมยเล่นจังสั้นแหละแต่ว่ามีเสียงรถแต่จากรถขนส่งมา
แซ่บเว้ย ไผวะ
ถึงบ้านอ๊อกกี้ด้วย
เอ้ยมาแล้วกล่องช็อกโกแลตเฮ้ยในที่สุดก็กินได้สักทีนึง เฮ้ยเอาละฉันจะไปกินช็อกโกแลตที่บ้านนี่แหละอ้าว นั่น
ว้าวพอดีเลย
เออ
โอ้ยหาที่ขวบมึงเอ้ยกล่องช็อกโกแลตว่ะ
ได้เลย
เอาละเตรียมพร้อมกินแล้วครับทันใดนั่นเองแก๊งแมลงสาบก็ขโมยกล่องช็อกโกแลตได้
อ้าวเฮ้ย นี่เลยใช้ก็ใส่จับเลยอย่างว่ากล่องฉันเลยหายไปไหน
บักกี้ก็ใส่ตบปากสิครับ แม่ไม่จับคุณรอกแค่จนทิ้งแม่ง
ขโมยใช้กันเลยทีเดียวอ๋ออยู่นี่บักกี้นี่
แต่บ่ยอมครับแมลงสาบคิดขโมยคืนบ้างแม่สงครามช็อกโกแลตยังคืนกันแล้วครับพี่น้องของกู
ซับแม่งเฮ้ยเฮ้ยเอานี่กล่องเล็กกู เฮ้ยของไปยังไงอ้าว
ของกูนี่ อ้าว
อ้าวนั่น
นั่น บักกี้บอกรู้ตัว
ทำไมบอก ตัวดิ
ว้ายอ้ายเวรแล้วเวรแล้วกู เฮ้ย
ฮะ
นี่จับคืนได้แฮ่บ่ได้แอบกูหรอกเอ๊ะ อย่างเน่เน่เบลล่าเด้เบลล่าเด้
เอ๊ะมึงอย่างไร
ว้ายรถบอลเอ้ยเบรกเบรกตูดโอ้ย ก่อนไว้ก่อนเฮ้ยเกือบไปแล้วเชียวเอ้ยว้าวเจ็บหัว นี่ล็อกห้องน้ำนี่ก็ได้วะนี่ล็อกเรียบร้อย แม่ แต่ช็อกโกแลตปนห้องน้ำได้แล้ว โอ้ยเด็กๆอย่าไปเบิ่งเลยกินช็อกโกแลตห้องน้ำน่ะมันสิอ้วกแตกสิบอกให้เด้อ ดำน้ำได้ รับทราบ
รับทราบ และแล้ว พิธีใช้แผนของลูกพี่โจอี้ก็คือให้บักอ้วนกับบักสูง ไปหาช็อกโกแลตฮอดห้องน้ำแต่มีสองทางอยู่กับบ่ฮู้สิไปทางใด อ๋อไปทางไหนนี่ห้องน้ำอยู่
ผมจะได้พี่เดี๋ยวไปแล้วอ้วนครับ
นี่มึงเซ็กกูแน่ เอาละสิกินเด้อล่ะครับ บ่ต้องสงสัยมันคืออีหยังก็คือหมากฝรั่งนี่เองเอาแปะกันเลย เอาแปะตรงนี้แหละเอาระเบิดซีโฟที่ไว้กำแน่นมับ <laughs> เอาละสิกินช็อกโกแลตดีๆแล้วก็โปรดล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดีโอ้โหเอามาจากโซเล่เซยเลย โอเคเตรียมตัวระเบิด3 2 1นี่จับเรียบร้อยลงไปเลยมึง ภาพต่อมาอ๊อกกี้รู้สึกเจ็บบนหัวโนในห้องน้ำบ่ไหวเฮ้ยบริการเรื่องเลยนี่มึงเจ็บโตแน่นอนเมื่อเจอกับกู นี่เป็นไงคำคมมาจากหน้าโตปัตตมิตรเลยปั่นเสร็จละ ขอบใจนะเพื่อนบ่มีหยังนี่เนี่ยขโมยแม่งอ้าวไปใส่วะ เฮ้ยแซ่บเลยโยนที่แม่งเลยโอ้ยมึงเอ้ยลื่นอ้าวสะดุด โอ้ยชนเข้าประตูเลยโอ้ยนอมึงนี่บักอ้วนนี่
เฮ้ย
ฮะ
ขอเลยจักหน่อยนี่จมูกตัวมึงอ่ะ
เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ้ยเอา
นี่
มือลอดจมูกเอาเล่นจักรจี้ตัวเองไม่เอามาหาดิ
มาดิ โอเคพร้อมแล้ว
ฮะ เฮ็ดหยังกูเนี่ยฮะ
ฮะ
ฮะชิบหาย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าเชื่อครับเอาเครื่องบดพริกไทยมาบดใส่แจ็คจนได้ครับนั่นเอาเข้าไปโอ้โห
นี่บอลขยี้แม่งเลยเป็นเลยนี่ เป็นไงเป็นไง
ผู้ชม โอ้ยบอกกล้าเบิ้งพวกด้านหน้าประตูนี่อายครับเด็ก
ได้เลยไหมนี่วิธีหนึ่ง เฮ้ยบอกว่า
ตัว บ่อยากเบิ้งครับนี่ออกมาแล้ว
โอ้ยหน้าเป็นอย่างนี้
ให้จมูกคืนกับมันด้วย
ขอบใจให้กู
เอาละสิว่าแผงจังสี่เอาสเปรย์ฉีกแมงสาบฉีกครั้งเดียวตายยกฝูงเข้าใจบ่ มึงอ่ะ เข้าใจเด้อครับอุ้ยโอ้โหอันบักยักษ์มาจากไสเนี่ยก็ไปซื้อจากตลาดมาเห็นอันยักษ์เลยก็เลยซื้อมาอ๋อเลยโอเคโอเค
ฮะ นั่นไงอยู่มีองนั่นแล้ว
หวัดด ไปก่อนเด้อไปพวกเขาไป
เฮ้ย มันหนีไปไหนไปเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 มันเฮ้ยตามไปตามมันตามมัน นี่แดกกล้วยก้อนแห่
เฮ้ย
เศร้าวิ่งเดี๋ยวนี้เศร้าวิ่งเสร็จแล้วโยนทิ้งเปลือก นั่นไม่น่าเชื่อเลยครับเอาเปลือกกล้วยเหยียบบนบันไดลื่นตกถลายบันไดครับมันสเปคฉีกแมงสาบยักษ์โอ้โหปล่อยพุ่งยังแห้งเลยครับมีแห้งเลยทีเดียวนั่นโอ้โหจะเด้งลายบ้านนะครับโอ้ยบ้านยุบยับไปหมด แม่สองตัว
เอ้ยเกิดอย่างคือกับเฮาเนี่ยเออ
โอ้ยหน้าสิบ่ไหวแล้วรถบรรทุก เหยียบแตกเลยครับผู้ชม
เฮาโกรธแบน
บ่ไหวแล้วแบน
รถ
นี่เลย นี่
โอ้
ตัดหน้ามันซับ
โอ้ยบอกเคยเห็นว่ะ
ดูดิกูเองนี่แหละ ไปเตรียมพร้อมเล็งยิง
เอาไปใส่
เฮ้ยรอด้วยดิ
ย้าย สุดแล้วนะ
ยิงยิงโอ้ย มึงตามข่อยยางฮะ
โอ้ย คอยที่ตามมากับเจ้าไง
โอ้ยฮานี่ ย้ายแม่พลาดจนได้ครับนั่นหนึ่งบ้านแล้วสองบ้านสามบ้านสาวกรีดสี่บ้านหมาเห่ากันเลยทีเดียวครับผู้ชม
โอ้
นี่เอาช็อกโกแลตมาล่อมันจักหน่อย
โง่เนาะมึงนี่
นี่ สีอยากได้ช็อกโกแลตบ่ฮะก็เข้ามาโลดเข้ามาโลด
อ่ะ แน่มีการเลียอีกโอ้แดกแล้ว
แซ่บหลาย แดกแม่งโอ้ยบ่ไหวกับเจ้าเอ้ยโอ้ยว้าวอีหลี มานี่ไปใส่อีกน้อยเป้าฮักแน่ๆหน่อยแน่บักฮักแน่หน่อย
โอ้ย เอ้ ย โอ้โหเอามาอย่างนักหนาเยอะจังสิโอ้ย
นั่นแหละของนี่แหละ คอยดูน้ำพวกมึงเจ้าแมงสาบสิตายแน่
โอ้ยบ่ไหวแล้ว โอ้ยคอยสิเหนื่อยแตกแล้ว ขอนั่งพักจักหน่อยโอ้ยโล
เฮ้ยอย่างวะบ้า เฮ้ย เวรกรรมตามสนองจัง บักแจ็ค
ขอพาเช็คหน้าแป๊บหนึ่ง
เตรียมพร้อมระเบิด แต่บักอ๊อกกี้นั่งเหยียบระเบิด
หน้าบนแล้ว โชคดีเด้อคอยสิกลับบ้านด่วน
โดยที่ บ่ได้ตั้งใจเลยว่าสิเป็นระเบิดเกิดเรื่องจริง
โอ้ยรอ เอ้ยรถบัสรถบัส
บ้านพังบ่เหลือซ่อมบ้านคอยน้อยขอบใจนะเหลือแค่ตู้เย็นโอ้โหมึงสิทนไปใส่วะเนี่ยฮะโอ้โหโคตรทนเลยอะเปิด
มาแล้วซากแล้ว เฮ้ย เหลือตู้เย็นโอ้
เฮ้ยหวัดดีมึงเอาช็อกโกแลตให้อันหนึ่งบอกว่าเด้อเฮ้ยให้หลีบ่ ดิเอาไปโลดขอบใจนะบักอ้วน ชิมนะเด้อ ในที่สุดก็กินได้สักทีโอ้รอคอยตั้งนานมีระเบิดครับ
แต่ฮู้บ่ท่านผู้ชมครับช็อกโกแลตนั่นน่ะ
นั่นไงเวรกรรมตามสนอง
ตามสนองติด
ควัน
เต็มเลย